ดีทุกคน คือเรานี่ หันมา สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ต้มจับฉ่ายเราทำเองทุกคน ผักเปื่อยๆต้มตั้งแต่เมื่อวาน เมียนั่งสูงกับผัว เพราะว่าเมียอ้วนนั่งพื้นไม่ได้ อุ๊ยหยาบคายนะ เมียหุงข้าวทุกคน แข็งมาก
กะทำข้าวต้ม
เฮ้ยผักเปื่อยมากเลย ไข่เจียวไหม้ด้วยนะ
ไม่จริง
ก็แบบว่าไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะ แล้วก็เปิดไฟแรงทุกคน
ตอนเนี้ย เหมือนกินมะละกอดิบ
เปื่อยป่ะ
เปื่อยเปื่อยมาก น้ำมันเข้าที่แล้ว
แบบคนแก่ ต้องเคี้ยวทุกคน ยำยำ
เห็นปะ แบบว่า เปื่อยแบบ เนี่ยฉีกได้เลย
พี่จะทำจืดๆไม่ค่อยเค็มนะ
แต่มันหวานอยู่แล้วหวานผัก
ใส่ปลาหมึกแห้งเลย น้ำมันจะได้ นัว
ดูดิเปื่อยแบบ กระดูกหลุดหมดเลย
ทุกคน มันเป็นอะไรที่ดีต่อใจนะ เนี่ย
วันนี้พี่ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองคนด้วยที่มาตำส้มตำซึ่งยังไม่เรียกว่าส้มตำที่พี่รับทาน
ดูดิ
จะให้ดูไข่เจียวไหม นี่ดูข้างนี้ ไข่ไหม้ทุกคน อร่อยป่ะ
อร่อย
หอมหัวหน่อย
อร่อย
ไข่ใส่แต่รสดีโคตรเค็มอ่ะ
เนสกาแฟโกลด์เครมาเท่านั้น
ไปแล้ว